สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้ ไอ ดี อี แบบออนไลน์นะครับ เขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ซึ่ง ไอ ดี อี ตัวนี้นะครับ เราขอแนะนำให้ใช้เว็บไซต์ repl dot it นะครับ ในการเขียน นะครับ วิธีการสมัครเป็นยังไงนั้น เราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อะไรก็ได้นะครับ อย่างของผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ ยู อาร์ แอล ว่า repl dot it แบบนี้นะครับ กดปุ่ม Enter เข้าไป จะเข้าสู่หน้าตาของ เว็บไซต์ repl แบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้จาก นี่นะครับ ปุ่ม Sign up ด้านบนนี้นะครับ กดที่ Sign up เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ username นะครับ ให้เรากรอก username เข้าไป เช่นผมกรอกเป็น p หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า p ศูนย์ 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 แบบนี้นะครับ อีเมล ผมใช้อีเมลนี้ครับ p หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า at poom โอเค แบบนี้ password นะครับ password ผมใช้เป็น com อ่า แบบนี้นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ กดที่ปุ่ม sign up ตรงนี้นะครับ sign up แล้วรอเว็บไซต์มันดำเนินการสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เว็บไซต์ repl ได้รับข้อมูลของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่เราจะเห็นว่า เว็บไซต์นะครับ ให้เราไปยืนยันตัวตนนะครับ ในอีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ เราก็จะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บ นะครับ แล้วเข้าไปที่อีเมลนะครับ อาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Google ก่อนก็ได้นะครับ google dot com นะครับ ถ้าเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เราก็เลือกบัญชีของเรานะครับ แต่นี่ผมยังไม่มีเนาะ ผมก็ ทำการเพิ่มบัญชีไปก่อนนะครับ ผมลงชื่อเข้าใช้นะครับ เมื่อกี้ผมใช้บัญชีอีเมลเป็น p ศูนย์ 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 แบบนี้นะครับ at poom แบบนี้กดถัดไปนะครับ แล้วกรอก password ให้เรียบร้อย กดถัดไป โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่ระบบของบัญชีอีเมลที่เราใช้แล้วนะครับ เราก็กดไปที่ ปุ่มรวมแอปนะครับ แล้วเลือก Gmail ของเรา อ่า ตอนนี้จะเห็นนะครับว่า ด้านซ้ายมือนะครับ จะมี อีเมลที่เว็บไซต์ repl dot it นะครับ ส่งมาให้เรา เราก็กด เข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีลิงก์ให้ยืนยันตัวตนนะครับ ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์นี้แล้วก็กดที่ลิงก์นี้หนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะพาเราไปเปิดหน้าเว็บ อาร์ อี พี แอล นะครับ เราล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่ username ของเราเข้าไปนะครับ p หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ใส่ password นะครับ ล็อกอิน โอเค ถ้ายังเห็น แถบสีแดงๆแบบนี้นะครับ ให้ยืนยันอีเมลจะไม่ต้องตกใจนะครับ เรากดปุ่ม refresh ครับ ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม refresh นะครับ ปุ่มหมุนๆนะครับ กดปุ่ม refresh หนึ่งครั้งนะครับ โอเค หายไปแล้วนะครับ เราสามารถเริ่มดำเนินการเขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Python อันนี้นะครับ ปุ่ม Python อ่า เสร็จแล้วนะครับ เว็บไซต์จะให้เราตั้งชื่อนะครับ สมมุติว่าผมตั้งชื่อเป็น test test print นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็กดที่ปุ่ม create โอเค ตอนนี้นะครับ พร้อมที่จะเขียนแล้วนะครับ เราลองใช้คำสั่งแรกกันนะครับ คำสั่งแรกผมจะใช้เป็นคำสั่ง print นะครับ อ่าวงเล็บเปิดปิด เราอาจจะบอกว่าสวัสดี แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม run เห็นไหมครับ ก็มีการแสดงผลด้านล่างแบบนี้นะครับ หวังว่าจะสนุกกับการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ